เขาบอกว่าคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยสนใจเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับที่ตอนนี้มีแต่จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือพัฒนาการของฟอร์มเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับตนเองเนี่ยเลยมีไอเดียนะครับที่จะบอกตรงนี้เลยว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยจะจัดฟุตบอลลีก U21 นะ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับผู้ทูลข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูข่าวฮือฮากันหน่อยนะครับเรื่องของที่ว่าจะมีแข้งไทยไปเจลีกนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นคนที่หลายๆคนก็เชียร์เขาอยู่แหละนะครับผมมองว่าอย่างนั้นนะฮะว่าให้ไปเถอะนะครับน้องคนนี้เนี่ยกำลังฟอร์มดีแล้วก็ดูจะมีพัฒนาการอย่างมากเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตานั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ล่าสุดเนี่ยมีเพจเกี่ยวกับฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับนั่นก็คือนิฮงชิมบุนนะครับเอาข่าวนี้มาลงนะครับโดยต้นทางข่าวมาจากมาเลเซียนั่นเองนะครับ โดยบอกว่ามีทีมระดับท็อปของเจลีกทีมนึงเนี่ยสนใจเจ้าแบงค์อยู่นะครับโดยต้นทางของข่าวเขาชื่อมาการ์ดนิวส์นะครับก็เป็นบัญชีในแพลตฟอร์ม Twitter หรือว่า X นั่นเองนะครับซึ่งก็มีผู้ติดตามราวๆสักพันคนนะฮะเขาบอกว่าคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยสนใจเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับที่ตอนนี้มีแต่จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือพัฒนาการของฟอร์มเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ โดยสื่อมาเลเซียก็ทิ้งท้ายด้วยภาษาอังกฤษบอกว่า a source close to this situation นะครับ has confirmed นะครับหรือว่าแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดยืนยันข่าวนี้นะครับ ซึ่งถ้าให้เดาเนี่ยผมว่าแหล่งข่าวนะครับอันนี้ผมทายส่วนตัวนะผมว่าน่าจะมาจากเดียโก้หลุยส์ซันโตแน่เลยนะครับพักหลังๆเองเขาก็เข้าออกทางทั้งมาเลเซียแล้วก็ทางเมืองไทยนะครับแล้วก็เป็นเอเย่นอยู่ในเวลานี้แล้วช่วงหนึ่งเขาเองก็ไปเล่นลีกมาเลเซียอยู่นะครับเชื่อว่าน่าจะมีความสัมพันธ์อันดีแล้วก็น่าจะรู้จักกับสื่อวงในนะครับของฝั่งฟุตบอลมาเลนะครับก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะถ้าให้เดานะอันนี้ผมเดาส่วนตัวนะครับนะฮะก็รอดูแล้วกันนะครับส่วนในเรื่องของความเป็นไปได้เนี่ยว่าจะไปหรือเปล่าเนี่ยก็อยู่ที่ฟอนตาเล่ส่วนหนึ่งนะครับที่ว่าจะกล้าทุ่มเงินหรือเปล่านะครับผมว่า ทางบุรีรัมย์เองก็พร้อมจะปล่อยแหละแต่เพียงแต่ว่าต้องได้เงื่อนไขที่โดนใจด้วยนะครับก็คือต้องได้เงินนะครับแล้วก็ต้องให้นักเตะของตัวเองเนี่ยได้ยอดการลงเล่นที่สม่ำเสมอด้วยนะครับนะฮะก็เอาเป็นว่าก็รอลุ้นแล้วกันนะครับซึ่งก็แม้ว่าอาจจะเป็นข่าวที่ลือๆกันนะครับแต่ว่าเห็นข่าวนี้แบบนี้ทีไรเนี่ยผมก็ตื่นเต้นตลอดนะก็ยอมรับเลยนะครับเพราะว่าอยากจะให้นักเตะไทยเนี่ยไปค้าแข้งที่เจลีกกันเยอะๆนะครับคุณผู้ชมครับก็ผมว่าคุณผู้ชมก็คงจะคิดแบบผมแหละฮะก็ลุ้นให้ดีลนี้เกิดขึ้นจริงๆนะครับสำหรับเจ้าแบงค์นะครับที่จะไปค้าแข้งเจลีกนะครับรอดูแล้วกันกับข่าวนี้นะฮะไปต่อกันที่อีกประเด็นนึงครับไปดูความเคลื่อนไหวของสมาคมกีฬาฟุตบอลกันหน่อยนะครับล่าสุดมีเรื่องของการที่จะปรับโปรเจกต์ฟุตบอลลีก U23 นะครับโดยจะลดอายุมาเหลือให้เป็น U21 นั่นเองนะครับเพราะว่ามีไอเดียเดียวกับฟุตบอลลีกอังกฤษนะครับนะฮะที่เขามีลีก U21 นะครับเพราะว่าในปีหน้าเนี่ยโควต้าต่างชาติก็มีผลด้วยนะอาจจะต้องหาเวทีให้กับเยาวชนนะครับมาโชว์ฝีเท้ากันนั่นเองนะครับ โดยทางคุณมาดามแป้งคุณนวลพรรณล่ำซำนะครับก็เผยว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยฟุตบอลไทยลีกจะปรับโควต้าเป็น 5+2 นะครับก็คือชาติใดก็ได้ 5 คนแล้วก็อาเซียน 2 คนนะ ซึ่งผู้ใหญ่หลายท่านเนี่ยกลัวว่าจะกระทบต่อทีมชาติ ซึ่งตนเองก็กลัวเหมือนกันนะครับก็อย่างที่เราทราบคือถ้าลงเต็มแม็กก็ 7 คนน่ะพื้นที่แข้งไทยมันก็เหลือน้อยนะครับนะฮะก็ยิ่งจะไปใช้เด็กนี่ก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับดังนั้นนะครับตนเองเนี่ยเลยมีไอเดียนะครับที่จะบอกตรงนี้เลยว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยจะจัดฟุตบอลลีก U21 นะโดยตนเองเชื่อว่าจะมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันเยอะแล้วก็เป็นโจทย์เดียวกับที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษจัดการแข่งขันลีก U21 นะครับซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนทีมชาติอังกฤษด้วยนะทำให้ทีมชาติอังกฤษของเขามีศักยภาพแม้ว่าจะมีผู้เล่นต่างชาติในทีมชุดใหญ่จะเป็นแบบเปิด open นั่นเองนะฮะนอกจากนี้ก็ได้คุยกับเจลีกด้วยนะทางมาดามแป้งว่าอย่างนั้นนะครับโดยเขาก็ใช้นักเตะ U21 เล่นในระดับเจลีก 3 ด้วยนะซึ่งคิดว่าน่าจะสนใจแล้วก็เป็นรากฐานสร้างผู้เล่นทีมชาติด้วยนั่นเองครับนะฮะอันนี้ก็เป็นแนวคิดถือว่าดีเลยนะครับนะฮะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย U23 ลีกเนี่ยมันมีแข่งแค่ 8 ทีมเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ ดูจะไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่นะครับดูซิว่าปีหน้าจะเป็นยังไงนะครับสโมสรจะสนใจหรือเปล่านะครับนะฮะเพราะว่าปรับมาเป็น U21 แล้วเพราะว่าอย่างที่เรารู้กัน U23 ลีกที่ผ่านมาก็กระแสเงียบๆนะครับมาดังตอนที่นัดสุดท้ายที่ตัดสินแชมป์คู่ระหว่างหนองบัวกับบุรีรัมย์นะครับแมตช์เดียวเลยนะครับที่เหลือนี่เงียบๆนะครับก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรในเรื่องของโปรเจกต์ตรงนี้นะครับที่จะ ปรับเพื่อให้มีเวทีให้กับน้องๆได้เล่นนะครับเพราะว่าโอ้โหต้องบอกเลยว่าไทยลีกมันเริ่มออกไปแนวเหมือนพรีเมียร์ลีกอังกฤษและอย่างที่มาดามแป้งบอกนะครับเพราะว่าเริ่ม open เรื่องของต่างชาติมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากแล้วก็แชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ